สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา300 บาททุกรายการเลยครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่เป็นพระศิวลีครับผม แต่ผมไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับเนี่ยครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ นี่ครับผม เป็นพระศิวลีครับผมรายการที่1นะครับ นี่ครับผม เนื้อหาแห้งๆเก่าๆครับนี่ ครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่1ครับ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระศิวลีรายการที่1ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับผม อันนี้เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเผือกครับผม นี่ครับวัดกิ่งแก้วครับผม นี่เป็นหลวงปู่เผือกครับผม อันนี้เป็นหมายเลข2นะครับผม รูปหล่อหลวงปู่เผือกครับผมวัดกิ่งแก้ว นี่ครับผมข้างหลัง ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับเนี่ยครับ ครับผมวัดกิ่งแก้วครับ ครับผม กิ่งดังอยู่นะครับ กิ่งดังอยู่นะ อันนี้เป็นหมายเลข2ครับผมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วราคา300 บาทครับ อันนี้ต่อไปเป็นพระปิดตาครับผม นะครับ เป็นแบบนี้ครับผมผมก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตา นะครับ นี่ครับผมเป็นพระปิดตาหมายเลข3ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เนื้อหาจะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ปิดตาหมายเลข3ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข4ครับผมนี่ครับ พระนางพญาเก่าๆครับผม หมายเลข4นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผม นี่เป็นพระนางพญาหมายเลข4ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชโย หมายเลข5ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็7ชั้นครับผม2 4 6 7ชั้นครับผมนี่ครับ เนื้อหาเก่าๆครับผมหมายเลข5ครับผม นี่ครับผม เนื้อหาเก่าๆครับผม สมเด็จเกศชัยโยครับผม หมายเลข5ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับผม นี่อีกข้างนึงครับ อันนี้เป็นหมายเลข5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลข6ครับผม อันนี้จะโย้หน่อยนะครับเนี่ยครับ ดูนะครับดูพิมพ์จะโย้มาทางซ้ายหน่อยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข6นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็2องค์500บาทเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็300ครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับผม สำหรับพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับด้านข้างครับ นี่จะเป็นหมายเลข6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ครับผม นี่ครับเนื้อหาก็เก่าๆประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข7นะครับ ด้านข้างครับผม นี่ด้านหลังครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลข7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมหมายเลข8ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8นะครับผม นี่ครับ หาประมาณนี้ครับผม โทรมาจับจองกันก่อนได้นะครับผมไม่ต้องดูให้จบคลิปแล้วค่อยโทรมาก็ได้นะครับ ดูถูกใจองค์ไหนโทรทันทีได้เลยนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นด้านก้นครับผมนี่ครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข8ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข9นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับผม นี่จะเป็นด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข9ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม รุ่นสหกรณ์ครับผม หรือเขาเรียกกันอีกรุ่นนึงคือรุ่นโดดตึกใช่ไหมครับรุ่นนี้ นะครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข10ครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์ครับผม ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังครับผม นี่จะเป็นหมายเลข10นะครับ โทรมาจับจองกันได้ครับผมปี2530ครับผม หลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์ครับ นี่เป็นหมายเลข10ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลข11ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับผม นี่ครับเป็นหมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12ครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผมเนื้อหาเก่าๆครับผมเนี่ย นะครับหมายเลข12สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผม นี่ครับผม เส้นซุ้มจะเรียวๆเล็กๆครับผมนี่ครับ ฐานก็จะเรียวๆเล็กๆครับผม สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผม หมายเลข12ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหลวงพ่อแช่มครับ นี่เป็นหมายเลข13นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นด้านหลังครับ นี่ครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข13นะครับ หลวงพ่อแช่มครับผม ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข14ครับผมอันนี้รูปหล่อ หลวงพ่อคล้ายครับผมนี่ครับ มี อันนี้อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่ ใต้ฐานนี่ครับผม ได้มาเก่าๆแบบนี้ครับผมเดิมๆแบบนี้ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายครับผม เหมือนจะกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม แอดไลน์มาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับพี่ๆนี่ครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่อุดก้น ไม่ได้อุดก้นครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกไม่ใช่อุดก้นครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่14ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ครับผม อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จโตนะครับนี่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะเนี่ยอันเนี้ย ผมเห็นเก่าๆเนี่ยแล้วเลี่ยมมาแบบเดิมๆนะครับเนี่ยเลี่ยมใช้งานเลยนะเนี่ยแบบนี้ เจ้าของเดิมเลี่ยมใช้งานเลย แต่ผมว่าน่าจะใช่สมเด็จโตนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆกรอบก็เก่าซะเหลือเกิน นะครับผมก็ไม่อยากแกะกรอบพลาสติกออกครับผมมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ พยายามส่องให้เห็นนะครับพี่ นี่ครับ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับเจ้าของเดิมแล้วจะเลี่ยมใช้งานนะเนี่ยเลี่ยมแบบนี้ หลวงพ่อ ไตรรัตน์อะไรเนี่ยครับผม เนี่ยวัดปราสาท สิทธิ์จังหวัดราชบุรีเนี่ยครับผม วงเล็บส่งน้ำเนี่ยครับผม ผมก็ไม่ทราบว่าเหรียญรุ่นอะไรนะครับเนี่ย แต่เห็นเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ก็เลย นำมาแบ่งปันพี่ๆกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข15ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นองค์สุดท้ายครับผมเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข16นะครับ วันนี้2องค์500 บาทเหมือนเดิมครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็ราคา300ครับผม เก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดครับผมเพจผม นี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับผม ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข16ครับผมราคา300 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ